น้องจะนอนไม่นอนอ้าวอ้าว เออน้องจะนอนไม่นอนเอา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  เอาแล้วเอาอีกแล้ว น้อง ผมบ้าบินมัน ผมบ้าบินมัน กว่าจะได้นอน ย่ากินยาแล้วนะเดี๋ยวย่าก็จะหลับนะ อย่ากัด เอ้ย น้องจิ๋ว ไอ้ เออ อ่ะน้ำลายเต็มหมดแล้ว <laughs> น้ำลายเต็มหมด ไอ้เด็กว่า โอ้ยอย่ากัดเจ็บ โอ้ยอย่ากัดน้องจิ๋วอย่ากัดย่า เอาแล้วตัวเองกัดย่าแล้วตัวเองร้องเอง เออเอามาดูดู <laughs> เอออย่างแรกเด็กนี้ <laughs> จักรจี <laughs> น้องจิ๋ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูก บ๊ายบายพอ พอพอยัง พอยัง พอยังคะ เอา เป็นอะไรอ้าอย่ากัด แล้วน้องเล่นกัดย่าเรา มันเด็กดิ ดูมันฟอวุ่นวายดูฟอวุ่นวายดูฟอไม่เล่นด้วยแล้วดูดิ นอนไปเลย นอนไปเลย นอนไป นอน ทำอะไรอีกอ่ะ นอนนอนเต็ม นอนเต็มเต็ม อุ้ยหน้าตาดูดิ โอ้ย เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมครับ มั่วแค่ตาย น้องอย่าไปเกาลูกมันแดงอีกลูก ลูกอย่าเกานะครับอย่าเกานะลูกนะ เดี๋ยวมันจะหายแล้วนะ อย่าเกานะไปออกไหนวะตาย น้องอย่าเกาลูกครับเดี๋ยวย่าทายาให้หน่อย นะ นะทายาให้หน่อยนะ นะ โอเคไหม โอเคไหม โอเคนะ นะไม่เกาครับไม่เกาจะทายาแปะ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 ยา แปะยาแปะยาแปะยาแปะแปะ แปะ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 ยาแปะยาแปะยานะ ตาทายาให้นะครับน้องอย่าไปเกามันนะ นะ น้องเป็นซาง เนี่ยน้องเป็นซาง ยาก็ถ่ายไปออกประเทศไหน นะ น้องถ่ายยาน้องเกาน้องอยากเกานะ เกานะครับเอ๊ ทายาทายา เอ๊น้องจะหลับแล้ว น้องจะหลับแล้วเออ เอ๊ เอ๊ นี่ด้วยอ่ะ เอาหมดแล้วขวดหนึ่งแป๊บเดียว หลุดสองทีหมดละ อืมนอนลูกนอนนอนนอนนะ หลับนะ ก็หัวด้วย อ๋อนี่หัวด้วยที่หัวด้วยจะทายาย